สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ninew channel นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ทางช่อง Ninew channel ก็จะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวของนายแบบหนุ่มเมียนมา นายแบบหนุ่มไป่ทาคนหรือที่แฟนคลับชาวไทยขนานนามกันว่าเทพบุตรเดินดินนั่นเองนะคะสำหรับนายแบบหนุ่มไป่ทาคนนั้นเขาได้ไปเที่ยวที่เมืองพุกามหรือเมือง Bagan ในประเทศเมียนมา ซึ่งฉากหลังนะคะก็คือเจดีย์ของเมืองพุกามนะคะ ซึ่งประวัติของเมืองพุกามนั้นเป็นเมืองโบราณและได้รับการรับรองจากองค์การยูเนสโกให้เป็นแหล่งมรดกโลก ซึ่งตั้งอยู่ในภาคมันดาเลย์ประเทศพม่า ช่วงคริสตศตวรรษที่ เก้า ถึง สิบสาม เมืองแห่งนี้เคยเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรพุกาม ซึ่งเป็นอาณาจักรแห่งแรกของชาวพม่า ในช่วงรุ่งเรืองสูงสุดของอาณาจักรระหว่างคริสตศตวรรษที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสาม มีวัด เจดีย์ และอารามมากกว่า หนึ่งแสน แห่ง ถูกสร้างขึ้นบนที่ราบพุกามเพียงแห่งเดียว ซึ่งยังคงมีวัดและเจดีย์กว่า สองพันสองร้อย แห่งที่ยังคงรอดอยู่มาจนถึงปัจจุบันนี้ ที่ยังคงให้นักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกได้ไปเยือนความสวยงามของอาณาจักรพุกาม ซึ่งบอกได้เลยนะคะว่าอาณาจักรพุกามเป็นอาณาจักรที่สวยงามมากค่ะสำหรับเมืองพุกามนะคะ ได้ชื่อว่าเป็นเมืองแห่งทะเลเจดีย์หรือดินแดนแห่งเจดีย์ซึ่งเจดีย์แห่งแรกของอาณาจักรพุกามมีชื่อว่าเจดีย์ชเวสิกร สร้างโดยพระเจ้าอโนรธามังช่อ ซึ่งเป็นปฐมกษัตริย์แห่งอาณาจักรพุกาม และเป็นเจดีย์องค์ใหญ่ที่สุดที่เจดีย์ที่กษัตริย์ทรงสร้างสำหรับเมืองพุกามนั้นทางแอดมินได้ไปเยี่ยมชมมาแล้วนะคะ ซึ่งบรรยากาศในเมืองพุกามนั้นก็จะมีคลิปอยู่ในช่องแอดมินด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากจะชมแล้วก็เจดีย์แห่งแรกของอาณาจักรเมืองพุกามเจดีย์ชเวซิโกนก็มีคลิปที่ทางแอดมินได้ลงให้ชมกันแล้วนะคะ ซึ่งจะเป็นคลิปเก่าๆนะคะ ท้ายๆ เดี๋ยวทางแอดมินจะเอาลิงก์มาปักให้ชมกันนะคะ ซึ่งสำหรับความน่ารักของนายแบบหนุ่มไป่ทาคนนั้นในชุดเครื่องแต่งกายของประเทศเมียนมาพร้อมฉากหลังของอาณาจักรเมืองพุกาม ซึ่งบอกได้เลยว่าภาพถ่ายเซตนี้ของนายแบบหนุ่มไป่ทาคนนั้น เป็นภาพที่มีความน่ารักละมุนและอ่อนโยน มีความสำหรับคลิปวิดีโอนี้ทางช่อง Ninew channel ก็ต้องขอจบคลิปวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับคลิปวิดีโอหน้าทางช่อง Ninew channel จะนำเสนอคลิปวิดีโออะไรก็ขออย่าลืมเป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามชมกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ